สวัสดีครับ วันนี้เรามาดู เครื่องชาร์จแบตเตอรี่นะครับ เครื่องชาร์จถ่านชาร์จ ที่มันใช้กับถ่านชาร์จขนาด 2A กับ 3A นะครับ ยี่ห้อ Panasonic รุ่น BQ-CC05 นะครับ เครื่องชาร์จตัวนี้เป็นเครื่องชาร์จขนาดเล็กของ Panasonic ที่มักจะขายมากับแบตเตอรี่ EVOLTA ที่เป็น Rechargeable Nickel Metal Hydride กับ แบตเตอรี่ที่เป็น Eneloop นะครับ ตัวนี้เรียกว่ามันเป็นเครื่องชาร์จที่โลกลืมจริงๆ แต่จริงๆมันมีจุดดีของมันนะครับ เรามาดูสเปคของมัน นะตัวมันเนี่ยจะชาร์จถ่าน 2A ได้ 2 ก้อนนะครับ โดยมันจะมีร่องลึกอยู่ตรงนี้นะครับ 2 ก้อนเราจะใส่แบบนี้ นะครับ ใส่แบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะชาร์จ 3A นะครับ มันจะมีอีกร่องนึงมันจะมีเขี้ยวที่ สูงขึ้นมานิดนึงนะครับ เราก็จะเอา 3A ใส่ ใน ตำแหน่งนี้นะครับ อันนี้คือตัวอย่างของการเอาถ่าน 3A ใส่ ซึ่งจะเห็นได้ว่าถ่าน 3A ที่ผมใส่เข้าไปเนี่ยเป็นถ่านอัลคาไลน์ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดเรื่องนี้กันด้วยเรื่องการชาร์จถ่านอัลคาไลน์ด้วยเครื่องชาร์จรุ่นนี้นะครับ มาดูสเปคกันก่อน นะครับ สเปควิธีดูเครื่องชาร์จนะครับ มันจะเขียนว่า Input เป็น AC 100/240 โวลต์ ก็หมายความว่า มันเป็น switching power supply ที่มีการรับแรงดัน input ในช่วงกว้าง เหมาะสำหรับคนที่เดินทางไปต่างประเทศไม่ว่าท่านจะใช้ ไปเจอโรงแรมที่มีไฟ 100 โวลต์ 110 200 โวลต์ 220 230 240 โวลต์เนี่ยใช้ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ความถี่ 50-60 เฮิรตซ์กินไฟ 4 วัตต์นะครับ ทีนี้สำคัญก็คือมาดูที่ output ของเขา output 1.5 โวลต์ DC นะครับ แล้วก็เขียนว่ากระแส 0.12 แอมป์คูณ 2 อ่ะหมายความว่า เขาจะชาร์จถ่านได้ทีละก้อนนะครับ เขาจะชาร์จแยกก้อนกัน คือเราใส่เข้าไป 2 ก้อนก็จริง แต่มันจะมีวงจรชาร์จอยู่ 2 วงจรข้างใน ก็เป็นวงจรที่จ่ายกระแส 120 มิลลิแอมป์นะครับจำนวน 2 วงจร เครื่องชาร์จแบบนี้ทำให้เราชาร์จถ่านก้อนเดียวก็ชาร์จได้ ชาร์จถ่านแบบผสม class size กันก็คือ ก้อน AA 1 ก้อน แล้วก็ก้อน AAA อีก 1 ก้อนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นinformation เกี่ยวกับ safety ซึ่งขอข้ามไปนะครับ ทีนี้ความสำคัญมันอยู่ที่ตรงนี้ 120 มิลลิแอมป์เนี่ยถือว่าเป็นเครื่องชาร์จที่มีกระแสต่ำมากในตลาดปัจจุบันนะครับ คือถ้าเรามองดูขนาดของแบตเตอรี่เนี่ย นะฮะอย่างแบตเตอรี่ Eneloop ก้อนนี้ มีความจุ มันจะเขียนไว้นะฮะ เห็นไหมครับ 250 มิลลิแอมชั่วโมงนะครับ ความจุของแบตเตอรี่เราคุยกันที่มิลลิแอมชั่วโมง หมายความว่ามันจ่ายไฟ2โดยประมาณนะครับ ถ้ามันจ่ายไฟ 2,500 มิลลิแอมมันจะจ่ายได้ 1 ชั่วโมง เมื่อกี้ผมคงพูดผิดเป็น 250 นะครับ หรือถ้าเราให้มันจ่ายไฟ 2 เท่า เช่น 5,000 มิลลิแอม มันก็จะจ่ายได้ 0.5 ชั่วโมง คือพูดง่ายๆคือเอามิลลิแอมที่มันจ่ายคูณกับชั่วโมงอะครับ มันก็จะได้เป็นตัวเลขความจุนี้นะครับนะทีนี้เราจะเอาตัวเลขความจุนี้มาเทียบกับ ตัวเลขของกระแสที่ใช้ชาร์จของเขานะครับ เราจะเรียกว่าอัตราการชาร์จ วิธีการคิดก็คือเอา120 มิลลิแอมตั้งแล้วก็หารด้วย 2,500 มิลลิแอมชั่วโมงนะครับ ถ้าค่าที่ได้เนี่ยต่ำกว่า 0.1 ถือว่ากระแสขนาดนี้สามารถที่จะชาร์จถ่านก้อนนี้ ได้โดยปลอดภัยไม่เป็นอันตรายและก็ถนอมถ่านมากๆ ถึงแม้ว่าจะชาร์จเต็มแล้วก็ยังปล่อยค้างเอาไว้ได้นะครับ โดยไม่เสีย เพราะว่ากระแสชาร์จเนี่ยไม่เกิน 0.1 C C เนี่ยก็คือ capacity คือ 2,500 0.1 C ก็คือ 250 มิลลิแอมนะครับ แต่ตัวเนี้ยมันไม่ถึง 250 มิลลิแอมก็เลยถือว่าเป็นเครื่องชาร์จที่ช้ามากนะครับ วิธีการคำนวณชั่วโมงเนี่ยก็คือเอา 2,500 ตั้ง แล้วก็หารด้วย 120 มิลลิแอม ก็จะออกมาประมาณ 20 กว่าชั่วโมงนะครับ จะถือได้ว่าแบบโอ้โห นานจริงๆนะครับ แต่ข้อดีของมันก็คือว่ามันทำให้ถ่าน Eneloop ของเราที่ซื้อมาแพงๆนะครับ ไม่เสียคุณภาพนะฮะมันสามารถใช้ได้ยืนนานแล้วก็ชาร์จได้ถึง 1,500 ครั้งเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้ข้อดีของมันที่มันชาร์จช้าเนี่ย เราจะเอากระแสต่ำของเขาเนี่ยมาชาร์จถ่านอัลคาไลน์ได้นะครับ ถ่านอัลคาไลน์ที่ผมนิยมนำมาชาร์จนะครับ จะเป็นยี่ห้อ Panasonic เพราะว่ายี่ห้อ Panasonic เนี่ยเป็นยี่ห้อที่ผมพิสูจแล้วว่า ผมมาชาร์จใช้ได้จริงๆนะครับ แล้วก็การรั่วไหลการซึมของมันเนี่ยจะน้อยมากนะครับ วิธีเลือกถ่านนะครับ คือให้เลือกถ่านที่ใกล้หมดคือเพิ่งหมด ไม่ใช่ถ่านเก่าเก็บมากนักนะครับ เป็นถ่านที่เพิ่งหมดอย่างถ่านก้อนเนี้ย ตีวันหมดอายุไว้ที่ปี 2027นะเห็นไหมฮะครับ 2027 นะครับ 2027 ก็ถือว่ายังมีอายุอีกตั้ง 4-5 ปี พอเราใช้หมดแล้วนะครับ เราลองวัดไฟดูเนี่ย เราก็จะเห็นว่าไฟมันจะเหลือ 1.2 1.1 โวลต์นะครับ เวลาเรานำมาชาร์จในเครื่องนี้นะครับ วิธีการคือ เราจะต้องใส่เข้าไปในช่องชาร์จ AA แบบนี้ นะครับ ใส่ตามปกตินี่แหละครับ แล้วเราก็ต้องวางนะครับให้ตูดมันชี้ขึ้น อย่าไปวางท่านี้เด็ดขาด สาเหตุเป็นเพราะว่า ในถ่านอัลคาไลน์เนี่ยกระบวนการผลิตของเขาอะครับถ่านนี้จะเป็นเหมือนถ้วย เป็นเหมือนถ้วยถ้วยหนึ่งที่มีฝาเปิดอยู่ทางด้านขั้วลบ นะครับ แล้วเขาก็ ค่อยบรรจุ พวกเคมีเข้าไป แล้วก็ใส่ แกนของกราไฟต์คาร์บอนเข้าไปแล้วก็ปิดตูดด้วยขั้วลบนะครับ คือถ้าเกิดใครที่ อยากจะมั่นใจว่าชาร์จแล้วไม่ leak ไม่รั่วเนี่ยแนะนำให้เอากาวร้อนหรือกาวตาช้างเนี่ยเทเข้าไปในรอบๆของขอบขั้วลบนี้ไปก่อนเพื่อเป็นการอุดเข้าไว้นะทีนี้เราก็นำมาชาร์จนะครับพอรอกาวแห้งแล้วแต่ของผมนี่ไม่ได้ใส่กาวนะผมชาร์จเลย ชาร์จปุ๊บ นะครับ Panasonic เนี่ยทำซีลมาค่อนข้างดีถ้าเป็นยี่ห้อEnergizer เนี่ย ผมชาร์จ น้ำยาไหลมา 2-3 ก้อนละผมก็เลยไม่นิยมชาร์จกับเขานะครับเราก็เสียบชาร์จตามปกติ นะผมจะมีปลั๊กตัวนี้ เราก็จะเอา ขาออกมา แล้วก็ปลั๊กเสียบ นะครับต้องชาร์จแบบนี้นะครับใครที่ไปเสียบ ตามข้างฝาผนังก็ขอให้ชาร์จลักษณะของการ เอาขั้วลบขึ้นข้างบนนะครับสาเหตุเป็นเพราะว่าถ้ามันมีน้ำยารั่วซึมแล้วเนี่ย มันจะได้ คือถ้ามันจะรั่วเนี่ยแก๊สมันจะรั่วมาก่อนเพราะว่าแก๊สมันอยู่ข้างบนแล้วค่อยตามด้วยน้ำยาแต่ถ้าเราเอาขั้วลบลงข้างล่างเนี่ยครับ ส่วนใหญ่แล้วจะไหลออกมาเนี่ยจะเป็นน้ำยาออกมาก่อนเลยมีโอกาสเสี่ยงเสียง่ายมากนะครับ เวลาชาร์จทิ้งไว้ประมาณ ผมจะไม่โลภมากผมชาร์จแค่2ชั่วโมงก็พอละแล้วผมเอาถ่านไปใช้ ถ่านลักษณะเนี่ยที่เพิ่งชาร์จเนี่ยควรจะใช้กับอุปกรณ์ที่แบบใช้แล้วไฟหมดอย่างรวดเร็วนะครับเราจะได้รีบถอดออกจากอุปกรณ์ไฟฟ้าเลย ตรงนี้เป็นความเสี่ยงที่คุณต้องรับนะครับเพราะว่ามันอาจจะรั่วที่ตูดแล้วก็ได้แล้วเราไม่เห็นเวลาเราไปใช้เนี่ยมันอาจจะมีน้ำยาไหลออกมา แต่เชื่อผมเถอะว่าถ่านอัลคาไลน์ชาร์จได้จริงกระบวนการทางเคมีเนี่ยมันชาร์จได้แต่มันได้ไม่กี่รอบเขาเลยไม่สามารถที่จะนำมาทำเป็น rechargeable battery ได้นะครับ หลังจากเราชาร์จเสร็จแล้วเราดึงออกมาปุ๊บ นะครับ วิธีการเราต้องนำทิชชู่มาเช็ดตูดเขาก่อน เพื่อดูว่ามันมีน้ำยามีรอยเปียกอะไรซึมรั่วออกมาไหมถ้าไม่มีนะครับ เราก็จะสามารถจะทำการวัดโวลต์เขาได้เราก็จะเห็นว่า โวลต์เขาจะขึ้นมานะครับใครมีมิเตอร์ก็ใช้มิเตอร์ใครมี ไฟฉายเล็กๆก็ลองใส่ดูก็ได้นะครับ โวลต์เขาก็จะขึ้นมา ปึ๊บ เป็น 1.4 แบบนี้นะครับ จากเดิม 1.1 โวลต์นะครับ คือชาร์จชั่วโมงนึงก็เห็นผลแล้วล่ะ นะฮะ ก็แนะนำนะครับ ใครมีเครื่องชาร์จตัวนี้ลองมาดูก็ได้ไม่เสียหาย แต่ต้องระวังว่าถ้ามันรั่วก็ โยนทิ้งเลยนะครับ ทิ้งไปในที่ที่เขารับทิ้งแบตเตอรี่ จะได้ไม่เป็นการทำลายสิ่งแวดล้อมนะครับ ครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จบแค่นี้ครับ อยากจะแนะนำให้เรามาใช้ เครื่องชาร์จกระแสต่ำกันนะครับ จะได้เป็นการถนอมถ่าน แล้วก็ทำให้การ ใช้งานถ่าน Eneloop ถ่าน Rechargeable ของคุณ Recycle Plus อะไรก็แล้วแต่สามารถใช้ได้อย่างคุ้มค่า และแถมมันยังชาร์จอัลคาไลน์เพื่อช่วยชีวิตในบางครั้งได้ด้วยที่เราจำเป็นต้องใช้อัลคาไลน์ 1.5 โวลต์นะครับ ขอบคุณครับ เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ ถ่านอัลคาไลน์เป็นถ่านที่เขาเตือนแล้วว่าห้ามนำมาชาร์จ คนที่จะเล่นแบบนี้ จะต้องรับความเสี่ยงด้วยตัวเองนะครับ ดังนั้นถ้าคุณกลัว เอาถุงพลาสติก หรือกระป๋อง ครอบเขาไว้แบบนี้นะครับ เกิดมันปุ๊ปะอะไรขึ้นมา จะได้ตกใจน้อยลงครับ สวัสดีครับ